สวัสดีครับ ขออนุญาตถอดแมสนะ สวัสดีครับ วันนี้มานอกสถานที่กันหน่อยครับพอดีช่วงนี้ฝนตกหาที่ถ่ายลำบากมากเลย นี่ก็ ครึมๆอีกแล้ว เดี๋ยว วันนี้จะมาสอน bottom turn ทั้ง backside แล้วก็ frontside นะครับ
What?
คลิปอาจจะช้าหน่อยนะ เพิ่งกักตัวเสร็จ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็ความสำคัญของ bottom turn นะครับ bottom turn เป็นท่าเรียกว่าเป็นรากฐานของเซิร์ฟสเก็ตเลยก็ว่าได้ เพราะว่ารากฐานของเซิร์ฟเลยแหละ เพราะว่ามันคือการส่งแรงตัวเองเพื่อจะไปเล่นท่าบนยอด คือทั้งหมดอ่ะมันเริ่มจาก bottom turn แทบทุกท่าเลยครับที่เล่น เพราะฉะนั้นจริงๆที่ผมสอน bottom turn ก่อนเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราไป snap อะถ้าเกิดเรามาถึงเรา snap เลยอย่างเงี้ยมันไม่มีที่มาที่ไป จริงๆการ snap หรือการเล่นท่า roundhouse cutback อะไรก็แล้วแต่ทุกท่าล้วนเกิดจากการ bottom turn ขึ้นไปบนยอดคลื่น เพื่อส่งแรงให้ตัวเองขึ้นไปถึงยอดคลื่นก่อนแล้วค่อยทำท่า ส่วนใหญ่จะเกิดจาก bottom turn ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะ bottom turn สำคัญมากครับผม ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจ เรื่อง backside กับ frontside ก่อนนะครับ ก็เป็นดราม่าเถียงกันในโลกโซเชียลอยู่ 2-3 วันเลยทีเดียว จริงๆก็ตามที่ผมเข้าใจนะ ก็คือ อันเนี้ยถ้าเกิดเราอยู่บนยอดคลื่นแล้วเราเลี้ยวลง ของผมถนัดขวาใช่ไหมเวลาเราเลี้ยวลงคลื่นแล้วหันอย่างเงี้ย ให้หน้าคลื่นสมมติคลื่นอยู่ด้านเนี้ย อันเนี้ยคือเรียกว่า frontside top turn แล้วกัน ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ส่วนเลี้ยวลงอย่างเงี้ย อันนี้คือ backside top turn แต่ที่เราจะมา สอนหรือเราจะมาเรียนรู้กันวันนี้เป็นเรื่อง bottom turn นะครับ bottom turn คือ เราอยู่ข้างล่างคลื่น สมมุติคลื่นอยู่ฝั่งนี้ สมมุติคลื่นอยู่ฝั่งซ้ายมือผม แล้วผม จะ bottom turn ก็คือผมทำการเลี้ยวโดยการสร้างแรงการเลี้ยวที่เป็นวงแบบ แรงพุ่งขึ้นไปบนยอดคลื่น ซึ่งยอดคลื่นอยู่ซ้ายมือผม เพราะฉะนั้นเวลาผมเลี้ยวทำ bottom turn ผมมองขึ้นไปที่ยอดคลื่นแล้วพาตัวเองขึ้นไป ผมหันหน้าให้เป้าหมาย เพราะฉะนั้นอันนี้เรียก frontside bottom turn นะครับ ส่วนกลับกันถ้าเกิดคลื่นอยู่ฝั่งขวาผม แล้วผมจะ bottom turn คลื่นอยู่ฝั่งนี้ ยอดคลื่นอยู่ฝั่งนี้ เป้าหมายของผมอยู่บนนู้น แล้วผมเปิดไป อันเนี้ยเรียก backside bottom turn เพราะเป้าหมายอยู่ด้านหลัง ของผม ตรง bottom turn เนี่ยแหละทำให้เป็นตัวที่ คนสับสนอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนในสเก็ตในสเก็ตบอร์ดจะไม่มี bottom turn ไง มันก็เลยเหมือน เรียกสับสนนิดนึง แต่ว่าเอาเป็นว่ารวมๆก็คือ เป็นความตั้งใจอยากจะ อธิบายแล้วกันครับ ว่ามันคือแยกกันยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ดราม่านะ Frontside bottom turn ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู detail กันว่ามันแตกต่างจากการเลี้ยวปกติยังไง
กรวยแรกเป็นจุดที่เราจะทำการ bottom turn นะครับ กรวย2กรวยนั้นเป็นยอดคลื่นนะ สายตามองไปที่2กรวยนั้นครับ แล้วก้มตัวลง เอามือด้านหลังของเรานะครับ เหมือนจะไปคว้ากรวยแรกนั่นแหละ ก้มตัวค้างไว้ พอถึงใกล้จะถึงยอดปัดมือขึ้นไปด้านหลังยืดตัวขึ้น เป็นการส่งแรงนะครับ แล้ว top turn ออกไป ดูกันอีกครั้งนะครับ เข้ามาปุ๊บเล็งแล้วว่าจะขึ้นไปตรงไหน ก้มตัวลงนะครับ กดมือกดไหล่หลังให้ต่ำลง ก้มตัวเยอะๆ มองไปที่ที่จะไป ปัดมือขึ้นพร้อมยืดตัวส่งแรง แล้วก็เลี้ยวหรือเราจะ snap ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของท่าต่างๆนะ แล้วก็ top turn ลงมาก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นการจำลองการขึ้นคลื่นนะ
ก็อย่างที่ทำให้ดูไปนะครับเมื่อกี้อันนี้ลองมาดูแบบไม่มีบอร์ดนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเล่นมาใช่ไหมขวานำนะ ขึ้นด้านอยู่ด้านซ้ายนะสองกรวยที่บอกสิ่งที่เรามาเราเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยให้เรา เอามือเหมือนจะไปแตะจุดที่เราจะเลี้ยวก็คือกรวยแรกเนี่ยจุดที่เราเริ่มทำ bottom turn นะครับ ให้ทำมือเหมือนไปแตะ สังเกตด้านนี้ หมุนกล้องมาด้านนี้หน่อยได้ปะ หมุนกล้องมาด้านนี้ดูไหล่ด้านนี้อย่างเงี้ยผมมาใช่ไหมผมเอามือเนี้ยมาอ้างไว้อย่างนี้ ผมเอามือเนี้ยเหมือนจะหยิบกรวย ย่อเข่าพยายามย่อเข่าให้ได้ประมาณนี้ครับแล้วมันจะเกิดการสร้างตาเรามองไปที่จุดที่จะไปก็คือบนยอดคลื่นที่จะไป ปุ๊บมอง มือเนี้ยพยายามหนีบเก็บไว้ มือเนี้ยมือหลังเนี้ยพยายามหนีบเก็บไว้ส่วนมือเนี้ยเหมือนประคองจะจับเอามือเนี้ยให้ต่ำ แล้วกวาดวงไปตายังมองที่ตามองที่จุดที่จะไปพอถึงจุดที่จะไปปุ๊บให้เราปัดมือขึ้นยืดพร้อมยืดตัว พอปัดมือขึ้นพร้อมยืดตัวมันก็เหมือนการขึ้นแรมอะครับการขึ้นแรมก็คือต้องยืดใช่ไหม เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเราปัดมือปุ๊บมันจะได้แรงส่งมาแล้วเราค่อยแบบมา ทำท่าอะไรบนยอดขึ้นก็แล้วแต่เราครับผม
ดูอีกครั้งนะครับ ก็นี่ครับ อยากให้สังเกตเหมือนเดิมครับ มันอย่างงงนะ เอา แขนข้างหลังนะครับ จะถนัดซ้ายถนัดขวาก็นั่นแหละ แขนด้านหลังของเรา เหมือนเอาศอก เอากดแขนกดไหล่ต่ำ กดตัวให้ต่ำไว้ มองใช้สายตามองไปในที่ที่จะไปนะครับ อย่าลืมปัดมือขึ้นส่งแรงพร้อมยืดตัวครับผม นี่ก็จะได้การเลี้ยวที่ยังรักษาแรงส่งไว้ได้ดีนะครับผมเนี่ยคือ bottom turn นะครับ อันนี้เป็น frontside bottom turn ตามนี้ครับผม
คราวนี้มาพูดถึง backside bottom turn บ้างนะครับ backside bottom turn คราวนี้ผมจะ กลับด้านแล้ว ผมอย่าลืมนะผมเล่นขวานำนะ goofy นะ ด้านขวาคราวนี้ผมจะให้คลื่นอยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นการทำ bottom turn โดยที่ผมถนัดขวานะคลื่นอยู่ด้านขวาสิ่งที่ผมต้อง bottom turn ขึ้นไปหาคลื่นมันก็จะกลายเป็นด้านหลัง back นั่นเองก็จะกลายเป็น backside bottom turn นะครับ นี่จะเป็น backside bottom turn นะเพราะเป้าหมายอยู่ข้างหลังนะครับ backside bottom turn ครับ เหมือนเดิมครับคราวนี้แบบไม่มีบอร์ดนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคราวนี้ขึ้นอยู่ด้านขวามือนะ ผมมาใช่ไหมปุ๊บผมเห็นกรวยนี้ละ สิ่งที่ผมทำก็คือ หลบกรวยนิดนึงแล้วก็ สายตาหันไปมองที่ยอดคลื่น แล้วเปิดออกไป เปิดมือออกไป ย่อตูดต่ำไว้แล้วเปิดมือออกไปหากรวยที่จะไป แต่ว่าคราวนี้มันเป็นทริคนิดนึงว่า ในเมื่อเราขึ้นไปบนยอดใช่ไหมครับ ปกติอะที่เลี้ยวเราจะชอบทำมืออย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันคือยอดคลื่นเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็น เอามือขึ้นไปอย่างนี้ เอามือผายเหมือนผายขึ้นบนเพราะว่ามันคือการขึ้นยอด สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอันนี้ครับทำมาเป็นช้าๆก็ เหมือนเปิดอย่างนี้อยู่นะแต่พอใกล้ถึงยอดคลื่นอ่ะ คุณเปิดไหล่ขึ้นบน
ผายมือออกไปครับ พอไปถึงจุดตรงนั้นปุ๊บมองยอดขึ้นใช่ไหม พอถึงตรงเนี้ยเราก็ยืดตัวขึ้น เพื่อส่งแรงยืดตัวขึ้น แล้วก็
ม้วนกลับม้วนเก็บกลับก็จะ snap หรือว่าจะเล่นท่าอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ครับผม
ไปดูภาพช้ากันนะครับ ก็เป็นกรวยแรกนะครับ ที่เราจะทำการ backside bottom turn นะครับ 2 กรวยเป็นยอดคลื่น กดก้นลงไปนะครับ ย่อเข่ากดก้น เทตัวไปข้างหลังเล็กน้อย พร้อมผายมือขึ้นไป แล้วพอถึงยอดคลื่นก็ยืดตัวขึ้น เพื่อส่งแรงให้ผ่านพ้นตรงยอดคลื่นไปนะครับ แล้วก็กดไหล่เก็บไหล่กลับลงมาเพื่อทำการ top turn ลงมา ไปดูอีกรอบนะครับ สร้าง speed ขึ้นมาครับ เล็งที่จุดที่เราจะทำการ bottom turn นะครับ หักเอาแรงเล็กน้อยครับ แล้วก็มองไปที่ที่จะไปครับ ก็คือยอดคลื่นนั่นเอง นี่ย่อก้นลงไปครับ ย่อเข่าย่อก้นขึ้นไป พอใกล้จะถึงยอดคลื่นยืดตัวขึ้นผายมือออกไป ด้านบนให้เหมือนการแบบส่งแรงขึ้นยอดคลื่น ค่อยๆเก็บตัวเก็บไหล่เก็บแขน แล้วก็จะทำท่า snap หรือว่าจะทำท่าอะไรก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เลยก็เป็นการส่งแรงเพื่อ ทำท่าต่างๆต่อไปครับผม
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ add Facebook เข้ามาหรือว่าติดตาม Instagram หรือว่าทักเข้ามาคุยกันหรือคอมเมนต์ใน YouTube ก็ด้วยครับแบบ ก็ มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะขอบคุณมากเลยที่ชมหรือเข้ามาสนใจอย่างเงี้ยผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรเลยจริงๆอย่าไปยกว่าผมเป็นอาจารย์เลยครับจริงๆก็เหมือนเป็นเพื่อนแบบช่วยกันแนะนำมากกว่าเนอะแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสผมเล่นอยู่ที่เนี่ยตรงนี้แหละครับซีคอนศรีนครินทร์นะครับลานจอดรถด้านหลังนะครับตอนนี้เขากำลังทำสนามอยู่ด้านบนด้วยถ้าเกิดเสร็จแล้วก็คงน่าจะเป็นสนามที่มีแรมป์แล้วก็อะไรแบบ ครบครันเลยแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยอยากมาเล่นด้วยกันก็ มาเจอกันที่นี่ได้ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นการสอน bottom turn ที่ น่าจะต้องสอนต้องนานแล้วล่ะแต่ว่าติดเรื่องโควิดติดเรื่องสถานที่อะไรเงี้ยครับวันนี้ก็พยายามมาแชร์เหมือนเดิมนะครับเทคนิคการ bottom turn นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ